ท่านผู้ชมครับมีการเคาะออกมาแล้วครับสำหรับเส้นทางรถไฟฟ้า Monorail สายสีแดง แยกวงเวียนปลาโลมา แยกทัพพระยา สนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก ระยะทางรวม 17 กิโลเมตรเศษครับหวังรองรับความเจริญเติบโตตอบสนองแผน EEC ครับ ที่ห้องประชุมบัวหลวงฮอศูนย์ประชุมมหาไถ่พัทยาครับกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการศึกษาความเหมาะสมออกแบบและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเมืองพัทยาในรูปแบบรถไฟฟ้าระยะที่ 2 เมืองพัทยาครับ มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผู้มีส่วนได้เสียรถไฟฟ้าสายสีแดงแยกวงเวียนปลาโลมาแยกทัพพระยาสนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 โดยมีประชาชนผู้มีส่วนได้เสียเข้าร่วมรับฟังข้อมูลและรายละเอียดการดำเนินโครงการเป็นจำนวนมากครับ สำหรับการประชุมครั้งนี้เป็นการนำเสนอร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมรวมถึงผลการประชุมเพื่อสรุปการคัดเลือกแนวทางรูปแบบที่เหมาะสมอีกทั้งยังเป็นการรับฟังข้อเสนอแนะต่อมาตรการต่างๆเพื่อนำไปพิจารณาปรับปรุงให้มีความเป็นไปได้และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่มากยิ่งขึ้นครับ โดยผลการศึกษาได้สรุปแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงซึ่งจะมีจุดเริ่มต้นที่วงเวียนแยกทัพพระยาและจะใช้โครงสร้างทางวิ่งร่วมกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ได้มีการดำเนินโครงการไปแล้วเมื่อปี 2563 และวิ่งไปตามถนนทัพพระยาและถนนสายจอมเทียนสาย 2 ไปจนถึงแยกจอมเทียนแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชัยพฤกษ์ 1 และถนนชัยพฤกษ์ 2 ไปถึงถนนผังเมืองจนสิ้นสุดบริเวณหน้าสนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ 17 กิโลเมตรซึ่งการออกแบบโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงวงเวียนโลมาแยกทัพพระยาสนามกีฬาแห่งชาติจะเป็นระบบขนส่งสาธารณะระบบรถไฟรางเดี่ยวหรือว่า Monorail ซึ่งมีความเหมาะสมกับเมืองพัทยาแม้ว่าจะมีข้อด้อยเรื่องของต้นทุนค่าก่อสร้างและค่าบำรุงรักษาค่อนข้างสูงแต่โครงสร้างทางวิ่งยกระดับมีผลกระทบกับการจราจรน้อยมีลักษณะที่เอื้อต่อการพัฒนาพื้นที่ของเมืองพัทยาสอดคล้องกับบริบทของเมืองพัทยาเมืองท่องเที่ยวและดึงดูดให้เกิดการเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางครับ ส่วนสำหรับสถานีครับระยะทาง 17 กว่ากิโลเมตรตรงนี้มีสถานีทั้งหมด 10 สถานีครับโดยสำหรับตำแหน่งสถานีรถไฟฟ้าจะกำหนดระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 เมตรครับนี่คือระยะห่างของสถานีโดยประมาณโดยระยะเดินจะอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 500 เมตรสำหรับการลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงจะเป็นการลงทุนแบบร่วมทุนระหว่างภาครัฐภาคเอกชนหรือ PPP ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จจะเกิดประโยชน์คุ้มค่ากับการเป็นเมืองหลัก หรือศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยว ตามแผนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC ในอนาคตครับ